สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนคุณเสริมทรัพย์มาแนะนำและรีวิวคอนเสิร์ตต่ายอรทัยเชิญรับชมคอนเสิร์ตต่ายอรทัยได้เลยค่ะ
Wow.
ชุมชนแล้วก็รวมถึงคณะกรรมการวัดทุกท่านนะคะที่เทศกาลมหาสงกรานต์ปีนี้ได้มีโอกาสมาสวัสดีปีใหม่ไทยร่วมกับพ่อแม่พี่น้องบ้านเราด้วยนะคะ
จุงกาไม่อาบองปะโอนชาวโคก
คุณเขมรได้
สวัสดีปีใหม่ไทยได้จ้าเด้อมีความสุขในลายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ไปไหนแน่
แล้วก็เฮ็ดเองก็ขอให้ราบรื่นตลอดปีตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณตายครับคุณตาย
ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยครับครับผม
ข้างล่างฮ้อนบ่จ้า
ฮ้อนอยู่ครับบ่ฮ้อนดอกเห็นตายบ่ฮ้อนดอก
ฮ้อนอยู่บ่แม่
บ่ฮ้อนดอก
โอ้ยลูกสาวที่หนาวแต่ละตอนเนี่ย หนาวจนขนลุกเลย
ก็เป็นที่ตายใส่เสื้อแขนยาวถึงข้อแขนเลยนะ
เออใช่ใช่แต่ว่าวันนี้มันเป็น
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนคุณเสริมทรัพย์มาแนะนำและรีวิวคอนเสิร์ตต่ายอรทัยเชิญรับชมคอนเสิร์ตต่ายอรทัยได้เลยค่ะ
Wow.
ชุมชนแล้วก็รวมถึงคณะกรรมการวัดทุกท่านนะคะที่เทศกาลมหาสงกรานต์ปีนี้ได้มีโอกาสมาสวัสดีปีใหม่ไทยร่วมกับพ่อแม่พี่น้องบ้านเราด้วยนะคะ
จุงกาไม่อาบองปะโอนชาวโค
ทุกท่านนะคะที่เทศกาลมหาสงกรานต์ปีนี้
คุณเขมรได้
มีโอกาสมาสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ไทยได้จ้าเด้อมีความสุขในลาย
มาไล่ผมมาไล่
ไม่อาบองปะโอนชาว
และก็เฮ็ดเองก็ขอให้ราบรื่นตลอดปีตลอดไป
คุณเขมรได้
สวัสดีปีใหม่ไทยได้จ้าเด้อ
ตายครับคุณตายผมมาไล่ ถ่ายรูปหน่อยครับครับผม
ข้างล่างฮ้อนบ่จ้า
ฮ้อนอยู่ครับบ่ฮ้อนดอกเห็นตายบ่ฮ้อนดอก
ฮ้อนอยู่บ่แม่
บ่ฮ้อนดอก
โอ้ยลูกสาวที่หนาวแทละตอนเนี่ย
ตายครับคุณตาย
หนาวจนขนลุก
ครับผม
ฮ้อนบ่จ้า
ไม่เป็นที่ตายใส่เสื้อแขนยาว
เห็นตายบ่ฮ้อนดอก
ถึงข้อ
อยู่บ่แม่
บ่ฮ้อนดอก
ใช่ใช่แต่ว่าลูกสาวที่หนาวแทละตอนเนี่ย
แต่ว่าวันนี้มันเป็น
หนาวจนขนลุกเลย
ไม่เป็นที่ตายใส่เสื้อแขนยาวถึงข้อเลยนะ
เออใช่ใช่แต่ว่าวันนี้มันเป็น
ชุมชนแล้วก็รวมถึงคณะกรรมการวัดทุกท่านนะคะที่เทศกาลมหาสงกรานต์ปีนี้ ได้มีโอกาสมาสวัสดีปีใหม่ไทยพร้อมกับพ่อแม่พี่น้องบ้านเราด้วยนะคะ
จุงกาไม่อาบองปะโอนชาวโคกา
คุณเขมรได้
สวัสดีปีใหม่ไทยได้จ้าเด้อมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็เฮ็ดอีหยังก็ขอให้ราบรื่นตลอดปีตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อแม่ด้วยนะคะ
คุณตายครับคุณตาย
ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยครับครับผม
ข้างล่างฮ้อนบ่จ้า
ฮ้อนอยู่ครับบ่ฮ้อนดอกเห็นตายบ่ฮ้อนดอก
ฮ้อนอยู่บ่แม่
บ่ฮ้อนดอก
โอ้ยลูกสาวที่หนาวแทละตอนเนี่ย หนาวจนขนลุกเลย
ไม่เป็นที่ตายใส่เสื้อแขนยาวถึงข้อเลยนะ
เออใช่ใช่แต่ว่าวันนี้มันเป็น